สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูน Channel นะคะ เดือนนี้ เดือนนี้เพิ่งลงคลิปได้สองวัน สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนอีกรอบนะคะ ที่อย่าเฝ้าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม ตอนนี้กำลังเตรียมของเตรียมเอยนะคะ พี่น้องคะ เตรียมของ
อุ้ยแม่ก็จวดแท้
ใครใครเอารถไปแอมอ่ะ
เออ เตรียมของขายนะคะ ตอนนี้นะคะ กำลังสิปอกคะน้าครับพี่น้องนะคะ วันนี้จะนำเสนอวันนี้มีเมนูมาใหม่เยอะก็คือผัดกะเพราผัดกะเพราไข่เยี่ยวมานะคะ พี่น้องคะแล้วก็สิ กำลังเทคะน้า
วันนี้แกะกุ้งสบายเพราะกุ้งตัวใหญ่
อืม จะ จะคอยติวางแต่ผลตอนรับ feedback ก็คือมาดีมากนะคะ พี่น้องคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ ลูกค้าที่น่ารักทุกคนมันว่าจะแดนไกลแดนไกลนะคะ พี่น้องคะ คนที่หูจักเฮ้านะคะ ที่เขามาใน เรื่องนกท่า ทุกคนถามมาตลอดว่า ร้านอยู่ตรงไหนนะ ร้านอยู่ตรงไหน ร้านอยู่เยื้องๆกับปตทเลิงใหม่นะคะปตทเลิงนกท่าเด้อพี่น้องขา เออ
ขับไปเลยถามไปฝ่ามาหน่อยนึง
นะคะ อืมเลย ฟังเดียวกันกับไฟฟ้าเลยไฟฟ้าของอำเภอเลิงมานิดนึงกสิพ่อ
สมบูรณ์เฟอร์นิเจอร์
กสิพ่อรถจักรยานคันใหญ่ๆเป็นแอน signature ในร้านแหละค่ะพี่น้องเขาต้มโตลุงมาดามจูนนะคะพี่น้องค่ะ จอยเบิร์ดส้มเบิร์ดพี่น้องค่ะจะเบิ่งข่อยแน่เออส่วนสีได้เงินแต่ละบาทของก็คือ อืม ของก็ขึ้นแต่ก็ แต่ก็ราคาขายก็เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่า
ถูกแล้วจ้ะ
แต่ก็ราคาขายเราก็เหมือนเดิมนะ
วันนั้นไม่เอามานึกว่าจะเอาไปหมดแล้ว
อืม
ค่าอย่างก็เพิ่งหมด
ถามว่ามีลูกน้องกี่คน มีลูกน้อง ว่าไม่เป็นลูกน้องหรอกค่ะซ้ำมูซ้ำพวกล่ะค่ะไม่เห็นน้ำกันสี่ห้าคนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเออ แล้วอีกอย่างหนึ่งฝากให้ ฝากให้คนที่บอกว่า จะไปทำทำไปรอดหรอ ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนค่ะ ชีวิตคนเฮามีแต่เดินหน้าบ่มีวันถอยหลังค่ะล่มก็ล่มผู้เดียวค่ะ บ่ได้ดึงผู้อื่นมาล่มน้ำนะคะ เงินกับเงินข่อยค่ะ อืม
ควรพ่อจะควรจะพูดฝันห้ามอยู่
นะคะ เงินกับเงินข่อยค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องค่ะไปเบิ่งเมนูแต่ละเมนู ไปเบิ่งเมนู signature ของร้านข้าวต้มโต้รุ่งมาดามจูนนะคะ ไปเบิ่ง signature ร้านข้าวต้มโต้รุ่งมาดามจูน พี่น้อง แต่ก่อนจูนน่ะสิเฮ็ดพี่น้องพี่น้องสิเห็นว่าจูนเฮ็ด ข้าวคลุกกะปิกับแม่นะคะอ่า เอียงเกาะ กระเพาะปลานะคะพี่น้องคะบัดนี้บ่มีเวลาว่างเลย แต่ feedback ก็กลับมาดีเหมือนกัน แต่พอได้เปิดอย่างเป็นทางการร้านข้าวต้มอย่างเป็นทางการแล้ว ข่อยก็บ่คิดข่อยตื่นเต้นเพราะว่าข่อยเพิ่งได้เฮ็ดธุรกิจแบบว่าค้าขายแบบสี่ได้พบเจอกับลูกค้าแบบสี่นะคะพี่น้องคะอย่าฝ่าลืมกันในช่อง YouTube นะคะ อาหารทุกอย่างไม่เกินร้อยถ้าใครผ่านไปผ่านมาชิมได้เลยการันตี อยากกินอย่างสั่งต้มหลอกต้มเล้ง signature ของข่อยนะคะ เออ มีเบิร์ดพวก ขี่เหล่าเมาหยามาแวะเลยค่ะพี่น้องคะอืมทำเพื่อต้อนรับก็คือว่าบางที เอฟ ซี ทุกคน
สาวเจทีก็สวยด้วยแม่
เออ
เข้ามาประมาณเกือบสามสิบคน
แล้วแบบว่า พวก เอฟ ซี ทุกคนบ่แม่นพวกนะครับ
สวยมากเลยนะแม่เนาะสวยอ่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่ผ่านมาหรือว่าจะมาเยี่ยมอ่ะจะมาเยี่ยมจะมาเบิ่งคอนเสิร์ตอ่ะนาริตาไลฟ์จังซี่เวลาไลฟ์สดของบอสบิ๊กบอสแพ้วมาเยี่ยมนี่ลุยจังซี่นะคะพี่น้องคะแวะมากินข้าวต้มมาดามจูนนะคะพี่น้องคะอร่อยซาบซ่าน กินเหล้าเมามานี่กินข้าวต้มคอยไปซวงวะซวงวะโหลดนะคะพี่น้องคะ ไม่ได้อวย
เลิศมากตัวว่าตัวว่า
นะคะเดี๋ยวจะโชว์ เดี๋ยวจะโชว์ว่าอะไรนะเขาบอกว่า feedback กลับมานะว่ามีเมนูอะไรบ้างที่แบบว่าขายดี แล้วก็ เอ่อ รีวิวลูกค้านะคะ รีวิวลูกค้านะคะว่าแซ่บระดับใด ถามมาระดับสิบก็ให้ เก้าจุดห้า นะคะ ระดับเจ็ด ก็ให้ห้าถึงหกคะแนนอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้ไง เออ สู่ชีวิตไปละค่ะพี่น้องคะเออ ไม่ดิ้นรนเออถ้าเราถ้าเฮาใส่เงินไปมือมือเงินกระเบิด นะคะพี่น้อง คนขยันอยู่ที่ไหนไม่อดตายค่ะ ขอบอกค่ะ อืม ไม่ต้องมาบอกว่ามันต้องมาไม่ต้องมาพูดประชดประชันฉันนะคะ มันจะไปรอดหรอ มันจะไปรอดหรอค่ะ เรื่องของฉันค่ะ อย่าสารแน
พอละจ้ะ
นะคะ พี่น้องคะโอเค อย่าฮอไปเบิง แม่บอกให้พ่อแล้ว อย่าด่าเขาหลายหน่อยพอนะอืม โอเคนะครับพี่น้องคะเดี๋ยวจะไปนำเสนอเมนูต่างๆ ในร้านนะคะพี่น้องคะในร้านข้าวต้มของจูนเอง ว่ามีอีหยังแน่ไปดูกันเลยจ้า โอเค พี่น้องค่ะเป็นอะไรคะพี่น้องค่ะอันนี้ปิดคลิปเนาะพี่น้องนั่นแหละค่ะรายการอาหารแต่ละอย่างน่ากินบอค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดแวะมาจากทางไก่ทางไก่ผู้ใดแวะมาจากทางไก่ทางไก่ผู้ใดอยู่ในเขตอำเภอเลิงนกทานะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมมาอุดหนุนกันเด้อที่ร้านข้าวต้มโต้รุ่งมาดามจูนสาขาหนึ่งเลิงนกทานะคะขอบคุณ feedback ต่างๆขอบคุณคุณลูกค้าที่รีวิวมานะคะ อ่า ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ตอนแรกก็นึกว่าจะทำร้านเล็กๆนะคะแต่มันไม่ใช่นะคะงานไม่ใหญ่นะแน่นะวิจึงศีลนะคะพี่น้องคะเออเฮ็ดแปลงสิละค่ะพี่น้องคะเพื่อต่อยอดให้กับลูกหลานนะคะให้กับน้องทรายสุธิราขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะบ่ว่าจะเป็นลูกค้าที่บ่ได้เอ่ยซื้อก็ เอ่อ บอกจังใดล่ะ มันก็ภูมิใจค่ะภูมิใจนะคะช่วงแรกๆก็จะติดๆค่ะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณนิรุยชาแนลขอบคุณบอสบิ๊กบอสเพลนะคะนะคะขอบคุณทีมงานทุกๆทีมงานนะคะที่มาอุดหนุนร้านข้าวต้มมาดามจูนนะคะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่บ่มีอย่างไรนะคะขอโทษขออภัยที่บ่ได้ลงคลิปบ่อยนะคะ แล้ว อืม แล้วนะคะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ มาดามจูน Channel ด้วยนะคะพี่น้องค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ